ผมเพราะผมไม่ไม่เคย
ไม่ทำไม่เป็นไงใช่
ทำไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยไลฟ์ขายของอย่างนี้ไง
ในตะกร้าฝาสีน้ำตาลไม่มีนะคะ
สี่
ตะกร้าสี่ค่ะตะกร้าสี่ฝาสีน้ำตาลนะทุกคนค่ะอ่ะปักให้หน่อยพี่พี่นายปักให้หน่อย
น้ำพริกปลาย่างใช้ปลาอะไรครับเอ๊ะอันนี้ปลาอะไรนะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ปลาย่างไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นน้ำพริกปลาร้าใช้ปลากระดี่แน่นอน
เออปลาย่าง
สั่งปลาย่างมาลองจริงๆปลาย่างอะขายดีมากเป็นน้ำพริกใหม่ที่ขายดีมากแต่ตัวนี้นะคะเป็นปลาร้าดิบนะทุกคนแต่คือปลาร้าสุกเป็นแจ่วปลาร้าสุกแต่ตูมีต่อนปลาร้าให้ด้วยเป็นต่อนปลาร้าดิบมาให้ด้วยใครที่ชอบทานปลาร้าฉีกปลาร้าเหมือนหนูนะชอบทานมานี้มากอันนี้คือเป็นน้ำพริกฝาโปรดในดวงใจฝาสีน้ำตาล
อ่า
กดสั่งก็ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่มีไม่มี
ใช้ปลาวาฬไหม ไม่น่าตอบลูก
อืมไม่น่าตอบใช่
<laughs> หรือจะจะตอบว่าเฮ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะอย่างนี้ดีกว่า เออ
อยากรู้คุณเท่งจิบน้ำอะไรคะ อยากกินกะเพราจะอยากกะเพราอาจารย์คงหน้าร้านเลย
มามามาที่ร้านเลย
หน้าร้านเลยทุกคน
เดี๋ยวจะทำให้กินด้วย
อืม
เออแต่คุณก็ชอบเผ็ดแบบไหนเรามีให้
แต่มันมีสามระดับ
สามเลเวล เออ
เลือกได้ด้วย
เลือกให้ด้วยแต่ผมมากินเผ็ด
ใช่แล้วก็มีทั้งเนื้อทั้งหมูเลย
ผมกินเผ็ดแล้วมีหมูกรอบด้วยแล้วก็ สูตรของผมเนี่ยคือผมไม่ใส่น้ำมันเลยนะ และผมใช้พริกแห้ง ไม่เคยใช้พริกสด ผัดแห้งๆ
อ่าเขาบอกว่าบางทีมันเป็นส่วนลดตะกร้าครับสั่งครั้งแรกมันเหมือนเป็นสุ่มๆส่วนลดเอาอ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้วแต่คนจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่แล้วแต่คนจะไม่เหมือนกันด้วยสวัสดียายเชื่ออะไร
กะเพราใส่มะนาวไหม ใส่ครับผมแต่ใส่ในพริกน้ำปลาครับ
เออมาสิ
เอามามา
มามา
มามา
รีวิวไว้ว่าจะอยู่ได้สามเดือนถ้ามันหมดตั้งแต่วันแรกผมจะฟ้องได้ไหมครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละผมไม่มั่นใจผมว่าหมดตั้งแต่มาสองวันแรกอะ
มีคนบอกว่า
แล้วแล้วใช้พริกป่นไหมครับ เป็นพริก
พริกแห้ง
พริกแห้ง
พริกแห้งใช่
แล้วเอามาตำ เออกะเพรา
อยากกินไข่เจียวจ้า
กะเพราโบราณเออ
กทมกี่วันถึงครับวันเดียวค่ะวันเดียวถึงเลยกทมทุกคน
อืม
สั่งได้เลยทุกคนเอาจริงๆอยากให้แบบสั่งวันนี้เราแพ็ควันนี้พรุ่งนี้เราส่งให้เลยจริงๆ
ดอกไม้ข้างหลังเนี่ยกินได้ครับไอ้ไอ้ลีโอมึงยังอยู่นะฮะ มึงยังวุ่นวายอยู่กับดอกไม้เนี่ยมึงไป search มาแล้วฮะชื่ออะไรเนี่ยฮะ
กระปุกละกี่กรัมคะสองร้อยหกสิบกรัมค่ะทุกคนค่ะสองร้อยหกสิบกรัมแต่เราขายแค่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นทุกคน
แกงจืดใส่มะนาวเนี่ยที่ไอ้โหน่งมันอำเนี่ยไม่อำหรอกพูดเรื่องจริง
อร่อยหนูชอบหนูชอบ
อ่ะ
อันนี้ที่บ้านกิน
คือ ไอ้โหน่งมันไปซื้อไอ้ไอ้ไอ้
เอ่อหน่อไม้ผักกาดดอง
ผักกาดผักกาดดองมา
กระดูกหมู
ผักกาดดองกระดูกหมูอ่ะ
มันต้องบีบ
อ่าเอามาทำแต่เสร็จแล้วมันไปซื้อมาบอกผักกาดดองมันไม่มีลูก ไอ้โหน่งก็เลยไปซื้อผักกาดกระป๋องมา
กระป๋อง มันไม่เปรี้ยว
มันมันไม่
มันไม่มีรสชาติของมาใช่
มันไม่ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวแล้วก็เลยใส่มะนาวไป
อ่า
ให้รสชาติมันถึงไง
ใช่
ไอ้หนุ่มมันตกใจ ไอ้บ้าบอคอหมูย่าง
ไม่ ไม่ยาก ไม่จริงๆที่บ้านอ่ะ ขนาดหนูหนูต้มเองอ่ะ ถ้าเป็นขนาดผักกาดดองที่ซื้อมาจากที่ที่อ่าตลาด
ตลาดเลยเออ
บางทีมันก็ไม่เปรี้ยว บางร้านมันไม่เปรี้ยวเราก็ต้องเติมมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวก็ไม่ใช่เติมจ๋าเป็นต้มยำไม่ใช่
เราก็ต้องเติมมะนาว เออ เออนี่พ่อผิดไหมล่ะ
โอ้เรา
เออ
อันนี้เข้าเข้ากันได้เพราะว่าชอบทานเปรี้ยวเหมือนกัน ถ้าเป็นต้ม
เออ
สวัสดีค่ะอย่าดองเหรอคะไม่ใช่ค่ะ
ยา ไม่ใช่ยาดอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรอ่ะ มีส่วนผสมของพริกไหมครับ
คืออะไร
มีแกงกับต้มต่างกันยังไง แกงจืดต้องปรุงด้วยเหรอครับ ปรุงสิ แกงจืดก็ต้องปรุงไม่งั้นเป็นน้ำเปล่านะคะแกงจืดก็ต้องปรุง
เออ เดี๋ยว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 เถียงกันเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะแมงดาปลาร้าแมงดาปลาร้าปลาย่างปลาโลมาไหนอร่อยสุดครับ
เดี๋ยวเถียงออกมาเยอะ ปั๊บปั๊บมาครับผม
ปลาโลปลาโลมาใช่ แต่ที่นี่ไม่มีนะคะอาจจะไม่ได้สั่ง
เออ แว่นตาเท่าไหร่ครับ
พี่เท่งกลับโขทัยบ้างไหมครับ
กลับทุกปีครับช่วงหลังสงกรานต์ฮะ
เท่งยังหล่อเหมือนเดิมเลยสวัสดีค่ะ
คนมุสลิมกินได้ไหม มันเป็นปลาถ้ากินได้แต่ว่าพี่น้องชาวมุสลิมเขาบอกว่ามันมีฮาลาล
อืม
อันนี้เรากำลังเดินเรื่องอยู่
พี่น้ำพริกกับขนมจีนพี่เท่งว่าไหนอร่อยกว่ากัน คนละแบบกันทุกคน มันมันมันขนมจีนกับน้ำพริกอะเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
พี่เท่งแจกสุกไข่เจียวหน่อย
โหเร็วมาก
เร็วมากเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อขอสั่งพิเศษให้พ่อเท่งใช้มือตักใส่ได้ไหมครับผม
ใช้มือ
เออ ผมเป็นคนอุตรดิตถ์ครับพูดสุโขทัยให้ฟังหน่อยไม่ เวลาผมกินน้ำพริกนะ ผมไม่ใช้ช้อนหรอก ใช้ช้อนคือใช้ช้อนกลางกับน้ำพริก
ใช่
แต่ว่ากินมือ
ใช่ คือถ้าแบบทานกันเอง
เออ กินมือ
ทานที่บ้านเลยทุกคน
ขนมจีนนี่ ใส่ปลาร้าต้มไหมมันมีนะต้องใส่นะ
อืมใช่
น้ำยาป่าเออ
อ่าน้ำยาปลา น้ำพริกไหนเผ็ดสุดคะแจ่วปลาร้าทุกคนค่ะแจ่วปลาร้ากับตัวแจ่วบองจะเผ็ดนะทุกคน แต่ถ้าเผ็ดน้อยแนะนำเป็นปลาย่างเลยทุกคนค่ะ
ครับผม
แนะนำปลาย่าง
แมงดามีกี่ขาครับผมแมงดามียี่สิบขาครับเป็นแมงดาประหลาดเราสั่งพิเศษฮะ อืม ขอสุขภาพแบบพี่โหน่งหน่อยก็ล้านห้า อืม พี่เท่งดื่มน้ำชาแล้วมีน้ำท่อมไหม น้ำท่อมผมไม่เอาเลยนะไม่เอาเลย ไม่เอาเพราะว่า ไม่เคยกินแล้วก็ไม่ชอบด้วย เพราะว่า มันชอบแดดอะแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบแดดไงใช่ป่ะ อะไรอะ สวัสดียายยายเชียงรายรายงานตัวครับ
ออเดอร์ ออเดอร์ไม่ไม่อันนี้อันนี้อะไรไม่รู้หนูเห็นเขาหลายรอบละ
อ๋อเหรอไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไม่ต้องอ่านเอ่อซื้อน้ำพริกโอ้โหจะให้จะให้แถมอย่างเดียวเลย
อืม เออ
สวัสดีค่ะน่าจะมีพริกกะเหรี่ยงบ้างนะคะโอ้โหพริกกะเหรี่ยงเผ็ดมากเผ็ด
น่าจะมีนะพริกกะเหรี่ยงบ้างนะโอ้พริกกะเหรี่ยงเผ็ดนะ เอ
เผ็ดเลยแหละเผ็ดที่สุดเลยปกติบ้านเราอ่ะเมื่อก่อนตำส้มตำก็ใช้พริกกะเหรี่ยงบ้านหนู
อเผ็ดเผ็ดนะ
ทานเผ็ดกันมาก
อะไรอะ ลองลิเกฟังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แหละ
ต้อง
มีน้ำพริกแล้วขาดของทอดครับพ่อเท่ง
อ๋อเดี๋ยวมีแน่นอนของทอดเดี๋ยวมีแน่นอน
อนาคตได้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 
ต้องหาคนมาปรับเรื่องเสียงแล้วครับ
ฮะ
อะไรนะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ เออหนูก็อ่านไม่ทันอ๋อ อ่าปกติแล้วแต่เสียงน้องมันพุ่งแรงอยู่ครับต้องขยับไมค์ออกอยู่อยู่กลาง <laughs> พ่อหนูเสียงแหลมอ่ะหนูเอาไปกลางนู่นแล้วนะ บอกเสียงหนู ของหนูไม่ต้องใช้ไมค์หรอกจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่เอา เอาลองลอง
ยังค่ะ
น้องน้องพลอยลองพูดลูกพูดนะ
สวัสดีค่ะได้ยินไหมเขาบอกว่าเสียงหนูแหลม
อืม
หนูเอาหนูเอาอันเนี้ยไปวางตรงกลางแล้วยังบอกว่าเสียงหนูแหลมอยู่เลยแสดงว่าหนูต้องไม่ใช้ไมค์แล้วแหละ
อ่าเอาเอาลองลองเช็คเสียงน้องพลอยเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าถ้าถ้าโอเคกดหนึ่งหน่อย
โอเคกดหนึ่งหน่อยทุกคนค่ะ
รักแก๊งสามชาติขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชัดเจน
ชัดเจน ชัดเจน อ๋อหนูจำนะหนูเวลาหนูไล่หนูไปวางนู่นเลยนะ
มาตอน
เออโอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเต็มเลยเนี่ย
กดหนึ่งโอเค โอเคปกติแล้วโอเคค่ะได้
โอเค
พอตอนแรกเราตอนแรกเอาใส่ตรงนี้เขาบอกดังมากก็เลยย้ายไปตรงนี้เขาบอกดังมากก็เลยไปไว้ตรงกลางบอกดังมาก
เหรอ สมุทรปราการได้ยินแล้วครับ
<laughs>
เออ แหลมกดอะไร แหลมมันต้องกดเบสดิ โอเคโอเคอ้ามามาก็ต่อมาก็ต่อขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามา ถึงแม้ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ชิมไม่เป็นไรวันนี้เข้ามาคุยเข้ามารู้จักกันแล้วก็ฝากเขาเรียกอะไรฝากไลค์ฝากแชร์ใช่ไหมพ่อก็ไม่เคยด้วยอย่างนี้นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
แต่ ฝากกดไลค์กดแชร์อ่าพัทยาชัดเจนมากขอบคุณครับผม แต่บางคนส่วนส่วนมากเลยทุกคนที่สั่งมากินแล้วก็จะสั่งต่อเนื่องอีก
ใช่มาแล้วก็แบบว่ากลับมา feedback ให้ดู สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย่าจ๋า ผมมาโอนยาขอเมีย
โอ้ยเพลงนี้มีแต่คนมีแต่คนขอเพลงเนี้ยเออ
เออ ดังถึงระยองเลยครับโอ้โห น้ำพริกเขากระโดงมีไหมเฮ้ย
เขาก็ดู
โอ้โหเล่นแรงเหลือเกินนะเออ
ทำไม
เขาก็โดง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะโดนนะด
อ๋
ิ
อ
อืม
ที่ร้านขนมจีนมีวางขายไหมคะ
ขอมุกตลกสักร้อยมุกครับโอ้โห
ที่ร้านขนมจีนมีวางขายไหมคะ
มีครับผมร้านขนมจีนมีขายทุกอย่างครับผม นี่นี่ผมต้องนิ่งมาก เพราะว่าตอนนี้คุณแม่มาลามายืนข้างผมนี่พิงอยู่นี่
<laughs>
นี่เสียงสุดที่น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 ี่
นี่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 ซุปซิปนี่ ทุกคนกดสั่งกันเลยดีกว่าทั้งนั้นต้องรีบกดสั่งกันแล้วทุกคนค่ะออเดอร์มาเลยตอนนี้
เออ เผ็ดมากไหมคะน้ำพริกมันเผ็ดอยู่แล้ว
ใช่
คุณทานเผ็ดน้อยใส่น้อยทานเผ็ดมากใส่มาก
ใช่
เออของแท้ของแท้
นี่ออเดอร์มาเรื่อยๆเลยทุกคนค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชครับผมเนี่ยเธอเลยมันร้อยร้อยอย่างงูนี่ลองสั่งไปกินดูรับรองผมว่าคุณชอบเออคุณชอบนะ มันมีหลายอย่างมีมีอ่าเจ้าบ้องเจ้าบ้องแม่มาลาเจ้าปลาร้าแม่มาลาเจ้าแมงดาแล้วก็น้ำพริกป่ายางแล้วก็อ่า น้ำพริกแกงปลาลองสั่งไปทานดูครับผม ขายดึกจังมันก็เพิ่ง เราเริ่มไลฟ์สองทุ่มอ่ะ
ใช่ดีสามทุ่มครึ่งแล้วไลฟ์มาชั่วโมงครึ่งแล้ว
อืม ใส่ใบใส่ใบเขียวยิ้มไหม
นะ <laughs>
แล้วแล้วแต่ไปปรุงนะ แต่แต่แล้วใส่กัญชาไปเนี่ยคือ ถ้าคุณทานในปริมาณของมันเนี่ยมันให้ประโยชน์คือมันจะเจริญอาหาร
มีคนบอกว่าน้ำพริกไม่เผ็ดมีไหมครับแนะนำเผ็ดน้อยแนะนำปลาย่างเลยทุกคนค่ะถ้าเผ็ดน้อยแนะนำปลาย่างแต่ถ้าไม่เผ็ดเลยไม่มีไม่เผ็ดเลยนี่อ่าหมูฝอยทุกคนค่ะ
อื ม คนซ้ายมืออยู่ตะกร้าไหน
หมูฝอย <laughs> อ๋อคือจะให้
เฮ้ย
ให้มีตะกร้าด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อืม เออ
แม่มาลาปลูกดอกไม้ใช่ไหมคะข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่ข้าราชการหมด
ดอกไม้นี่ยังไม่จบ
เออวันนี้ดอกมันไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยว
แมงดามีไหมมีค่ะแมงดามีเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะสั่งแล้วจ้าอุ้ยขอบคุณค่ะ
แมงดำ มี ขอบคุณครับ
ขนมจีนอบแห้งกับไอ้น้ำยากะทิ
อ่าเดี๋ยวมีน้ำยากระป๋องด้วยนี่แหละเร็วๆนี้แน่นอนใครที่ไม่ได้มีเวลาบอกเลยนะ อร่อยเหมือนทานหน้าร้านจริงๆอันนี้บอกเลยว่าแล้วลองสูตรแล้วด้วยตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังแบบว่าใช้กำลังปรับสูตรบอกเลย
อ่าเจ้าพระยาแม่น้ำคุณถามว่าบำรุงผิวได้ไหมได้ครับผม ยุงไม่กัด อ่าผมกล้านะ คุณซื้อไปเนี่ยอะไรก็ได้เนี่ย เอาไปทาผิวคุณนะยุงไม่กัดนะอ่า
ขนมจีนขนมจีนแม่มาลาอร่อยจริงๆค่ะคุณเท่งอุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวมีแบบกระป๋องแน่นอนทุกคนค่ะเป็น
น้ำยากะทิกระป๋อง
ใช่เป็นน้ำยากะทิกระป๋องเลยอร่อยเหมือนทานหน้าร้านเลยแค่เอาอุ่นแค่นั้นทุกคนค่ะ
อืม ได้ได้ได้
กระปุกละสองร้อยหกสิบกรัมค่ะทุกคนค่ะสองร้อยหกสิบกรัมเราขายแค่ร้อยหกสิบบาทเท่านั้น
อะไรเนี่ย เพิ่งดูพี่เท่งผิดอยู่แค่สองครั้งในชีวิตครับ คืออะไรไม่เข้าใจ
หนู
งง
เป็นยาถ่ายเหมือนบะหมี่โหน่งไหมครับ
คนละอย่างครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเจริญอาหาร เออ แบบสุกเผ็ดมากไหมครับ มันมัน
เป็นระดับกลาง
เลเวลเท่าเท่าหมดอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าคุณคุณกินเผ็ดน้อยคุณก็ตักน้อยๆกันเองนั่นเองแต่ถ้าคุณไม่กินเผ็ดเลยเอ้ย เออสั่งหมูหมูฝอยไม่ย่างงั้นน่ะ ครั้งแล้วครั้งเล่า
อ๋อผิดอยู่ผิดอยู่สองครั้งครั้งแล้วแล้วก็ครั้งเล่า สวัสดีค่ะ
แดดแรงเหรอครับ
เดี๋ยวแรกแล้วคะทำไมพี่เท่งหน้าแดง
ผมคนขี้อาย สวัสดีครับ
ได้เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราจะลงแล้วนะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะทุกคนค่ะขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะใครที่เข้ามาสั่งไม่ทันในไลฟ์เราปักตะกร้าไว้ให้อยู่แล้วสามารถไปสั่งข้างนอกได้เลยทุกคนค่ะเราปักตะกร้าไว้ให้ทั้งช่องนี้ช่องขนมจีนแม่มาลาแล้วก็มีช่องเท่งเถิดเทิงด้วยสามารถไปกดสั่งกันได้เลยนะคะเราปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็บอกเลยว่าใครอยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่กล้าเปิดใจลองนะทุกคนค่ะอยากให้ลองสักกระปุกหนึ่งเลือกไปสักกระปุกหนึ่งไปลองก่อนถ้าติดใจค่อยกลับมาซื้อซ้ำ
เขาบอกว่าเอ๊ะ ผมชอบกินแบบเผ็ดติดหวานนะผมแนะนำนะคุณซื้อนี่ไปครับเวลาจะกินนะคุณก็เอาไปผสมกับบัวลอยอ่ะ อ่า กินได้ เอาไปขัดพระได้ไหมเงาไหม ได้ครับผม ถ้าคุณไม่กลัวพระแสบตานะ อืม กลับบ้านสุโขทัยไหมครับกลับทุกปีครับช่วงหลังสงกรานต์แล้วครับผม สุโขทัยมีขายไหมไม่มีครับ คุณสั่งได้ถึงหมดนะฮะห้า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 นี่หวยเหรอ
เดี๋ยวจะลงแล้วนะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะเดี๋ยวไว้วันไหนมาอะไรอีกก็รอติดตามกันละกัน
ขอบคุณมากครับผม
อาจจะไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะทุกคนค่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกๆออเดอร์เลยนะคะ วันนี้แล้วก็ใคร
เมื่อกี้เมื่อกี้กดได้สิบบาทโอ้คุณโชคดีมากเลย
กดได้สิบบาทโอ้โห ขอบคุณค่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดสั่งนะคะ กดสั่งไม่ทันสามารถไปกดสั่งในตะกร้าได้เราปักมาให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ร้านพี่โหน่งมีไหมผมว่าจะคุยกับโหน่งอยู่นะว่าจะเอาไปวางอยู่
อ่าเดี๋ยวเอาไปลงได้ เจอกันนะคะ
เออ
ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อยากดูหมูฝอยโอ้โหวันนี้หมูฝอยไม่มาครับอยู่ในตะกร้าวันนี้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านขอบคุณจำชื่อได้น้องลีโอ
ใช่วันนี้ อ่ามา
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดมาคุย
เดี๋ยวมาว่ากัน
บันเทิงกันสนุกหนานกัน นะ แต่สิ่งหนึ่งคือผมอยากว่าให้รู้ว่าเท่งกระเทิงกินอย่างนี้ลูกสาวกินอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่
รสชาติอย่างนี้คุณลองสั่งทานไปกิน ชอบไม่ชอบคุณจะบอกตัวเองได้
ใช่
ถ้าคุณชอบ
กลับมาซื้อ
ทุกครั้งคุณก็กลับมาซื้อ
ใช่
ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องซื้อแต่เข้ามาด้วยได้เหมือนเดิม
ใช่ ได้
ขอบคุณมากทุกคนครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหนึ่งพันกว่าคน
นี่ บ๊ายบา
วันนี้บ๊ายบายนะครับผมเจอกันนะฮะ
ย
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ